อะไรอะหนูจูนมันขึ้นเหรอลูกอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะหนูจูนจะขึ้นหนูจูนจะขึ้นอ่ะหนูขึ้นขึ้นขึ้น ฮะขึ้นยัง ขึ้นยัง อ่ะขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยังอ่ะหนูจูนขึ้นอ่ะ อ่ะหนูจูนขึ้นแล้วอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่ะอ่ะดิมดิมอ่ะขึ้นขึ้นอ่ะเดาเดาเดาอ่ะอ่ะขึ้นหนูจูนขึ้นหนูขึ้นอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นอ่ะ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 หนูจูนขึ้นอาบน้ำเสร็จขึ้นอีกแล้วอาบน้ำเสร็จขึ้นอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอาบน้ำเสร็จขึ้นอีกแล้ว อ่ะขึ้นอีกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นอ๋ออ๋ออ่ะ อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะอ่ะหนูจูนขึ้นขึ้น อ่ะ อ่ะ อ่ะเข้าอืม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  อืม โอ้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  โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะอ่ะหนูจูนขึ้นนะ โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะหนูจูนขึ้นนะลูกไอ้หนูนางขึ้นนะหนูขึ้นนะไอ้หนูขึ้นเหรอลูกขึ้นวะหนูขึ้นนะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นนะหนูขึ้นเหรอลูกขึ้นขึ้นขึ้น นะหายขึ้นยัง เหนื่อยยังหายขึ้นยัง เหนื่อยยังหนูจูนหายขึ้นยังลูก หายขึ้นยังขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมคะ ใส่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  ใส่แม่เบิ้งใส่แม่เบิ้ง นะใส่แม่เบิ้งไอ้ ไอ้ใส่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  ใส่แม่เบิ้งใส่แม่เบิ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีล่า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 ของแม่มาโอ้ยอีล่าของแม่เอาขึ้นขึ้นขึ้น อีล่าของแม่เอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะเอาขึ้นขึ้นขึ้น อีล่าขึ้นขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นนะอีหล่าขึ้นขึ้นอีหล่าขึ้นขึ้นนะอีหล่าขึ้นขึ้นอีหล่าขึ้นขึ้นนะอีหล่าขึ้นขึ้นอ่ะอีหล่าขึ้นยังขึ้นขึ้นโอ้ยอีหล่าขึ้นขึ้นนะอีหล่าอีหล่าโอ้ อีหล่าขึ้นขึ้นนะอีหล่าขึ้นขึ้นโอ้ยอีหล่าขึ้นเหรอลูกอีหล่าขึ้นนะอ่ะอีหล่าขึ้นลูกอีหล่าขึ้นนะโอ้ยอีหล่าขึ้นลูกหล่าขึ้นขึ้นอีหล่าขึ้นขึ้นอีหล่าขึ้นเหรอลูกอีหล่าขึ้นอีหล่าขึ้นโอ้ โถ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 โอ้ยอีหล่าขึ้นอีหล่าขึ้นโอ้ยอีหล่าขึ้นเลยอ่ะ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหล่าขึ้นอีหล่าขึ้นโอ้โอ้ยอีหล่าขึ้นเหรอลูกโอ้ยอีหล่าขึ้นโอ้อ่ะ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  อีหลาขึ้นอ่ะ อีหลาขึ้นอ่ะ อีหลาขึ้นอ่ะอีหลาขึ้นอ่ะ แอลหวาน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 อีหลาแอลหวานแอลหวานแอลหวานละอีหลาแอลหวานแอลหวานแอลหวานละอีหลาแอลหวานละลูกอีหลาแอลหวานละลูกอู้ยอีหลาแอลหวานอู้ยละอีหลาแอลหวานเอออีหลาแอลหวานแล้วอีหลาแอลหวานอ้าวอีหลาแอลหวานอาบน้ำเสร็จแล้วอีหลาแอลหวานเลยเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นละอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานเอออีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานละลูกอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานอ่าอ่าอ่าละอีหลาแอลหวานอีหลาแอลหวานโอ้ยโอ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะยังอ่ะแอลหวานละอีหลาแอลหวานอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานฮะอีหลาแอลหวานแอลหวานนะอีหลาโอ้ยอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานฮะ โอ้ยอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานโอ้ยอีหลาแอลหวานเอ้ยกัดมือแม่จ๋าเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะอีหลาแอลหวานฮะแอลหวานละอีหลาแอลหวานอ่ะอ่ะอ่ะอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานอ่ะอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวาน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 อ่ะอีหลาอีหลาเอ้ยอีหลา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 ของแม่อีหลาของแม่อีหลาของแม่อีหลาของแม่นะเว้ยอีหลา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 แอล ไอ้เจ็บ ตาแทงเลยลูกอะอีหลาแอลหวานโอ้ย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 อีหลาแอลหวานลูกเอ้ยอีหลาแอลหวานลูกเอ้ยอีหลาแอลหวานลูกเอ้ย โอ้ย อีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานอีหลาแอลหวานละอีหลาแอลหวานโอ้ยอีหลาแอลหวานลูกเอ้ยหนูจุนแอลหวานลูกอีหนู